สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของนายประวิตร โรจนพฤกษ์ผู้สื่อข่าวอาวุโสข่าวสดได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวตั้งคำถามไปถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยว่า เมื่อนายพิธาประกาศพร้อมจะเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วผมขอประกาศว่าอยากเห็นคุณพิธาพูดให้ชัดว่าตนเองและพรรคก้าวไกลจะมีนโยบายเรื่องการลดความรุนแรงในครอบครัวและป้องกันการทำร้ายร่างกายภรรยาหรือสามีอย่างไรเพราะเรื่องนี้สำคัญและเป็นเรื่องหลักการทั้งนี้เนี่ยนะครับโพสต์ดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมนายประวิตรยังได้แนบภาพข่าวที่ต่ายชุติมาอดีตภรรยานายพิธาได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าตนเองนั้นถูกสามีทำร้ายร่างกายเอาไว้ด้วย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นจะพบว่าบน Facebook บน Twitter แล้วก็บน YouTube เนี่ยนะครับรวมถึงบนแอปพลิเคชัน TikTok นั้น พบมีการเผยแพร่บท การสัมภาษณ์ อดีตภรรยาของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ออกมาเปิดใจว่าตอนที่ตัวเองนั้นแต่งงานกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นเนี่ย เจออะไรบ้างนะครับ เจออะไรบ้างนายพิธาทำอะไรไว้กับอดีตภรรยาบ้างนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนนั้นก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไหนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็พรรคก้าวไกลนั้นชูความเท่าเทียมแต่ที่ผ่านมานั้นอดีตภรรยาเนี่ยนะครับเจอหลายเรื่องหลายอย่างจากนายพิธาไม่ว่าเช่นห้ามคบเพื่อนที่เป็นเพื่อน เพศที่สามนะครับไม่ว่าจะเป็นเกย์เป็นอะไรก็ตามเนี่ยนายพิธาก็ห้ามหรือแม้แต่ไปชื่นชมดารานักแสดงเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยนะฮะนายพิธานั้นยังต้องบังคับให้ทางด้านอดีตภรรยานั้นขอโทษเป็นต้น แล้วก็มีเรื่องราวความรุนแรงต่างๆเนี่ยอีกมากมายดังนั้นก็เลยกลายเป็นคำถามว่าถ้านายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนายพิธาจะส่งเสริมเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคือเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวจะลดมันอย่างไรจะทำมันยังไงมีนโยบายอย่างไรและนี่แหละครับ ทางด้านคุณประวิตร โรจนพฤกษ์นั้นก็เลยตั้งเป็นคำถามไปยังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ดูนะครับว่าพรรคก้าวไกลเองนายพิธาเองนั้นเนี่ยจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับที่ผ่านมานั้นบอกว่า ส่งเสริมสิทธิความเท่าเทียมของเพศต่างๆนะครับแล้วก็ของคนรุ่นใหม่เนี่ยแต่กับพฤติกรรมของตัวเองในอดีตนั้นเนี่ยมันย้อนแย้งมากว่าพฤติกรรมของตัวเองนั้น ไม่ได้มีการส่งเสริมอย่างที่ตามนโยบายนโยบายพรรคนั้นเนี่ยได้พูดเอาไว้เรื่องนี้หลายคนก็อยากรู้คำตอบจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็อยากรู้ว่านโยบายของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งหน้านั้นจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรตัวนายพิธานั้นจะพูดเรื่องนี้บนเวทีหาเสียงได้เต็มปากเต็มคำหรือไม่ครับ